สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเนเน่จะพาพี่ๆชาวฝั่งธนไปดูพิกัดร้านที่มีอาหาร Inné กัน น้องเนเน่จะชี้เป้า KU Garden สาขาบางแคการเดินทางง่ายมาก อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เมื่อพี่ๆเห็นโครงการบ้านจัดสรรแกรนาดา แล้วชิดซ้ายไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นเห็นร้านอาหาร Garden Kitchen KU Garden จะอยู่ติดกับร้านอาหารเลยค่ะ ถึงแล้วแวะเข้ามาข้างในกันเลยค่ะ มีที่ให้จอดรถด้วย พี่ๆจะซื้อปลีกซื้อส่งก็ได้ มีพี่พนักงานคอยต้อนรับ และช่วยยกของให้สะดวกมากๆ วันนี้น้องเนเน่โชคดี เฮียอยู่ที่ร้านพอดี มาเปิดประตูให้น้องเนเน่ด้วย มาค่ะ ตามกันมาที่ชั้นของ Inné เลยค่ะ มีสินค้ามากมายหลากหลายให้พี่ๆได้เลือกให้เหมาะกับความต้องการของน้องๆ อาหารของ Inné เขาเป็น superfood ที่ได้รับมาตรฐานการรับรองระดับสากลเลยนะ อุ๊ย ก่อนจะออกไปจ่ายตังค์ก็เจอชั้นอาหารของ Inné อีกแล้ว ขอบอกว่าที่นี่ร้านเขาดีครบวงจรจริงๆ อยากได้อะไรเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแวะมาที่นี่ได้เลยค่ะ รับรอง One Stop Service ไม่ต้องแวะที่ไหนแล้ว วันนี้น้องเนเน่ก็ได้อาหารและขนมติดไม้ติดมือกลับมาด้วย ถ้าพี่ๆมาที่ KU Garden อย่าลืมแวะมาหาชั้นของ Inné นะคะ